นะคะพิพิธภัณฑ์ช้างสุรินทร์ค่ะสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ภายในโครงการโลกของช้างที่จะนำพาทุกท่านไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของคนกับช้างที่ผูกพันกันมาแต่โบราณเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับช้างแบบครบวงจรผ่านการนำเสนอที่สวยงามสมจริงยิ่งใหญ่และตระการตาค่ะ
说到泰国东南部的旅游景，绝不能错过美丽的素年湖。这里拥有丰富的历史、自然景点，如古城遗址、三农水库、古拉草原湖、西克拉普宫殿、大象村、塔门通遗址。
ค่ะขออนุญาตนำเรียนในส่วนของแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธีรำบวงสรวงในวันนี้นะคะค่ะท่านชำนาญชื่นตาค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ซึ่งท่านเป็นประธานในพิธีในวันนี้ค่ะท่านมันธนาชื่นตาค่ะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์
ท่านพันบุญยตุรานนท์ค่ะอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 3ท่านสุภัตราบุญยตุลานนท์ภริยาค่ะ ท่านเทพทวัฒน์รุจิราภาผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสุรินทร์
ค่ะคุณชารินีโคธนาพานิชค่ะผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงพันเอกบุญส่งพรหมนินค่ะเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 25 ผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25
พันตรีสิโรจน์น้อยมิ่งผู้แทนผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 ค่ะพลตำรวจตรีสุคนศรีอรุณผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์คุณอมรรัตน์ผลประเสริฐภริยา พันตำรวจเอกศิราเมธานินพิทักษ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์
พันตำรวจเอกวีรพันธ์ณลำปาง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยคุณรัชนีวรรณ ณลำปางภริยาค่ะ คุณอาคมทองสิริค่ะอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดผู้แทนอัยการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
คุณอัครวิทย์สุดตลอดอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดผู้แทนอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ค่ะท่านประภาสศรีจันเวียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยท่านแสงดาวศรีจันเวียงภริยาค่ะ
ท่านวสันต์ชิงชนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยคุณอรุณรัตน์ชิงชนะภริยาค่ะ
ท่านวีรชัยประเสริฐโสรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยท่านเกษรินทร์ประเสริฐโสภริยาค่ะท่านอรุณีรวดเร็วผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสุรินทร์
นายแพทย์ชวมัยสืบนุการผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์พร้อมด้วยคุณวรรณรักษ์สืบนุการภริยาค่ะพันตำรวจโทอารมณ์มาลัยแทนผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 21 ค่ะ
ท่านกิติชัยเกตวงศาท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ ท่านนายแพทย์ยุทธนาวันโพกลางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ท่านธีรยุทธ์ดวงมณีค่ะประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์
ท่านสิริกัญญารุมประโคนคลังจังหวัดสุรินทร์ท่านชนาพรวงพรหมสรรพากรพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ท่านสุปราณีมหา
สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันเนาะที่ป้าบัวมาไลฟ์สดให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ค่ะไลฟ์สดคืนนี้เนาะป้าบัวก็นำภาพ ก่อนการ รำบวงสรวงพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะ ซึ่งงานนี้ ก็ได้ดำเนินการไปแล้วค่ะ เมื่อวันที่ 11 เมษายน 2568 เนาะป้าบัวก็นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เนาะป้าบัวก็มาไลฟ์สดเนาะในแนวนอนค่ะทุกคนเนาะป้าบัวลองทำดูเนาะ <laughs> เพราะว่า ทำไปทำมาก็ลืมค่ะทุกคนขอบคุณทุกท่านทุกๆกำลังใจที่แวะมาให้กำลังใจป้าบัวสำหรับคืนนี้นะคะ ค่ะ งานนี้นะคะก็จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะที่จังหวัดสุรินทร์นะโดยความรับผิดชอบของเทศบาลเมืองสุรินทร์ค่ะ ซึ่งในปี 2568 นี้นะคะก็จัดมาเป็นปีที่ 12 แล้วค่ะทุกคนเนาะ ซึ่งในการรำบวงสรวงพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนี้ก็คือเป็นพิธีกรรมที่จัดขึ้นนะคะเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง หรือนามเดิมของท่านก็คือเชียงปุม ซึ่งท่านเป็นเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น โดยมีประชาชนชาวสุรินทร์จำนวนมาก ร่วมรำบวงสรวงในชุดผ้าไหมพื้นเมืองของสุรินทร์ค่ะทุกคน ซึ่งก่อนที่จะมาเป็นการ รำนะคะทุกคนเนาะเขาก็จะมีการซ้อมค่ะทุกคน จะมีการซ้อมซึ่ง ซ้อมที่เทศบาลนะคะซ้อมที่เทศบาลเมืองสุรินทร์ ในช่วงของเวลาเย็นๆซ้อมกันเป็นเดือนเลยนะคะสำหรับผู้ที่เคยรำมาแล้วนะคะก็ อาจจะไม่ต้องไปซ้อมนะคะก็ไปในวันที่ซ้อมใหญ่นะคะส่วนคนที่ยังไม่เคยเข้าร่วมการรำนะคะก็ไปซ้อมท่ารำนะคะซ้อมการเข้าจังหวะอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเขาก็จะมีท่ารำของเขาเนาะ ซึ่งก็ซ้อมกันมาเป็นเดือนๆเนาะทุกคนเนาะ ฝนจะตกแดดจะออกนะคะนางรำทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายเขาก็ไม่ย่อท้อค่ะทุกคนเขาก็ไปซ้อมกันนะคะแล้วก็ในการรำบวงสรวงพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางซึ่งท่านเป็นเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ครั้งที่1ถึงครั้งที่11เนี่ยนะคะ เขาจะทำกันในช่วงเวลาเช้าเนาะ มีครั้งเนี้ยค่ะเป็นปีที่12เนี่ยทำรำในช่วงของตอนเย็นนะคะป้าบัวก็เลยนำบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนาะเนี่ยค่ะพระอาทิตย์กำลังจะตกเลยทุกคนเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวเนาะป้าบัวทดลอง ไลฟ์สดในแนวนอนนะคะทุกคนเนาะค่ะก็ขอบคุณ3ท่านนะคะท่านที่เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าบัวด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวป้าบัวจะเล่าประวัติให้ฟังนะคะทุกคน พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางเนี่ยนะคะท่านเป็นเจ้าเมืองคนแรกของ จังหวัดสุรินทร์นะคะเดิมทีเนี่ยนะคะท่านก็ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ บ้านเมืองทีทุกคนบ้านเมืองทีก็อยู่ห่างจาก จังหวัดสุรินทร์เนี่ยห่างจากตัวเมืองไปทางทิศตะวันออกก็คือไปเส้นทางถนนสายสุรินทร์ ศีขรภูมิเนี่ยประมาณ10 กิโลเมตรเนาะ ก็ตั้งบ้านเรือนอยู่ตรงนั้นนะคะตรงบ้านเมืองทีเนาะ ตอนหลังนะคะก็จะมีช้างโขลงช้างอะไรนะคะช้างเผือกขอโทษค่ะช้างเผือกแตกโขลงนะคะออกมาจากกรุงศรีอยุธยานะมุ่งหน้ามาทางเนี่ยมาทางจังหวัดสุรินทร์เนี่ยแหละค่ะจะไปเขาพนมดงรักเนี่ยเนาะเพราะ สมัยนู้นบริเวณนี้ก็จะเป็นป่าเนาะเป็นป่าไม้เยอะแยะนะคะ ทีนี้ ชาวเมืองสุรินทร์โดยเฉพาะเชียงปุมเนี่ยนะคะท่านก็มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการคล้องช้างเนาะ สามารถที่จะไปคล้องช้างป่าแล้วก็นำมาเลี้ยงเป็นช้างบ้านเนาะ ท่านก็ เหมือนกับ คนที่มาตามช้างนะคะก็เป็นขุนนางสองพี่น้องนะคะซึ่งหลายๆท่านก็รู้จักดีเนาะเป็นขุนนางของกรุงศรีอยุธยาสองพี่น้องเนี่ยค่ะก็มาแล้วก็มาตา <laughs> ร้องเมืองร้องเมืองอันอีหล่า <laughs> อีแม่ร้องเมืองในแนวนอน <laughs> เป็นจังไดลูกเนาะ ก็เลยปิดเสียงร้องเว้าเมืองเนาะขอบคุณหลายๆเด้อลูกเด้อขอบคุณ3ท่าน1ไลค์นะคะเนาะ ก็เลย ท่านก็พร้อมด้วยสมัครพรรคพวกเนี่ยแหละค่ะก็เลย รับอาสาไปตามช้างเผือกนะคะกลับ ถวายคืนยังกรุงศรีอยุธยาได้นะคะ แล้วก็ในการต่อมาเนาะท่านก็ขอย้ายถิ่นฐานนะคะจาก บ้านเมืองทีเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ยเมืองเขาเรียกว่าเมือง คูปะทายหรือเมืองปะทายสมันเนี่ยนะคะแล้วก็ท่านก็ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าเมือง ปะทายสมันคนแรกนะคะแล้วก็ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะแล้วก็ได้เปลี่ยนเมืองคูปะทายหรือเมืองปะทายสมันเนี่ยเปลี่ยนชื่อเมืองเป็นเมืองสุรินทร์ตามบรรดาศักดิ์ของเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดสุรินทร์นะคะทุกคนเนาะซึ่ง ในเวลาต่อมาเนี่ยนะคะก็ได้มีการ จัดเนี่ยค่ะลูกหลานชาวเมืองสุรินทร์เนี่ยค่ะก็ได้มีการจัดพิธีรำบวงสรวงขึ้นเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีแล้วก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะซึ่งในเรื่องของการรำบวงสรวงนี้นะคะไม่เพียงแต่เป็นการรำลึกถึง วีรชนรำลึกถึง ท่านเจ้าเมืองผู้ก่อตั้งเมืองเท่านั้นเนาะแต่ก็ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ แล้วก็ในเชิงของประเพณีและวัฒนธรรมของจังหวัดอีกด้วยเนาะ จ้าโอ้ น้อง ข้าวแช่ขอบคุณค่ะพักผ่อนพักผ่อน <laughs> โอ้ยนี่แม่เพิ่งมาจากบ้านยายเด้นี่พอดีคืนนี่บ่ได้ดูแลยายเนาะก็เลยมาลองมึงอุ้ยอาจจะเล่าให้ฟังเด้ออันอีหลาเนาะน้องข้าวแช่ วันนี้นะแม่บัวนะนอนทั้งวันเลยเนี่ยตอนนี้ตาสว่างเลยเมื่อคืนเนี่ยเฝ้ายายไม่ได้นอนทั้งคืนเลยวันนี้นอนทั้งวันเลยนะทุกคนวันนี้ไม่ได้เวียกไม่ได้งานอะไรทั้งสิ้นนอนอย่างเดียวเนี่ยก็มาตื่นตอนบ่ายๆค่ะหลับเต็มที่เลยนะก็ขอบคุณทุกท่านเนาะที่แวะเข้ามานะคะ สำหรับ ผู้ที่เข้าร่วมพิธีเนาะ ผู้ที่เข้าร่วมพิธีนี้ก็จะมี ทั้งประชาชน พ่อค้าข้าราชการนะทั้งนักเรียนนักศึกษา ทั้งหลายทั้งปวงเนาะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเข้าร่วมพิธีรำบวงสรวงเป็นจำนวนมากนะ ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยคนที่เข้าร่วมพิธีเนี่ยจะมีนับพันพันคนนะคะทุกคนเป็นพันๆคนเลยนะคะบางปีถึง 3,000 กว่าคนเกือบ 4,000 คนเลยนะคะทุกคนเนาะ ซึ่งให้ท่านสังเกตดูเนาะ ผู้เข้าร่วมพิธีเนี่ยจะสวมชุดรำที่เป็นเอกลักษณ์ของสุรินทร์นะคะทุกคนเนี่ยท่านเห็นไหมคะเสื้อเขาจะเป็นเสื้อสีเขียวไมโลเนี่ยเขาเรียกว่าสีเขียวไมโลเนาะแล้วก็จะมีสบายสีเหลืองคาดนะคะแล้วก็ บนศีรษะของเขาเนี่ยก็จะทัดดอกไม้ซึ่งเป็น ดอกกันเกลานะคะที่ถูกต้องจะเป็นดอกกันเกลาซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดสุรินทร์เนาะแต่ว่าบางทีหาดอกกันเกลาไม่ได้เขาก็อาจจะเป็นดอกอะไรก็ได้สีที่เป็นสีเหลืองๆนวลๆอะไรประมาณนี้นะคะก็ยืดหยุ่นกันได้เนาะแต่ที่สำคัญให้ท่านสังเกตผ้าถุงเนาะผ้าถุงที่เขาใส่เนี่ยเห็นไหมคะทุกคนมันจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของอีสานใต้แล้วก็เป็นสีเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์เนาะเนี่ยค่ะเขาเรียกกันว่าผ้าถุง ลายโฮเนาะเนี่ยประมาณนี้เลยอู้สวยมากเลยตอนแรกนะป้าบัวคือความที่เราอยู่กับผ้าสีเนี่ยมาตั้งแต่เราเด็กเนาะเราก็จะมองว่ามันธรรมดาธรรมดาเนาะแต่พอเราโตขึ้นมาเราไปดูเราไปรู้ที่มาที่ไปของการทอผ้าโอ้โหเราไปมองแล้วยิ่งมองยิ่งสวยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะผ้าไหมเอกลักษณ์ของชาวสุรินทร์นะคะทุกคนเนาะ สวยมากๆเลยนะคะแล้วก็เขาแบบ ใช้ไหมน้อยนะคะซึ่งปัจจุบันนี้การทอผ้าไหมด้วยไหมน้อยเนี่ย แทบจะไม่มีแล้วส่วนใหญ่จะเป็นไหมที่แบบเขาเรียกว่าไหม ไหมทอเครื่องนะคะเนาะไหมน้อยซึ่งเป็นไหมที่เป็นไหมพื้นบ้าน เป็นเลี้ยงไหมเลี้ยงเองสาวมือเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วนะ สุรินทร์ก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่อนุรักษ์การทอผ้าไหม ด้วยการสาวมือนะแล้วก็ใช้ไหมน้อยในการทอผ้านะคะทุกคนสวยมากนี่ค่ะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ป้าบัวก็เลยนำบรรยากาศเนาะมาให้ทุกท่านได้รับชมคือภาพนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่ 11 เมษายนแล้วแหละเนาะทีนี้ป้าบัวก็ไม่มีโอกาสที่จะนำเสนอนะคะก็นำเสนอในเป็นบางช่วงนะคะนี่ก็เลยรวบรวมมาให้ทุกท่านได้รับชมในมุมกว้างป้าบัวก็เลยลองไลฟ์ใน แนวนอนสวยดีเหมือนกันนะคะทุกคนเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะคะทุกคนก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาเนาะ8ท่าน2ไลค์นะคะ ท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับป้าบัวด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเรามาว่ากันต่อเนาะชาวสุรินทร์เชื่อกันว่าการรำบวงสรวงนี้นะคะ จะนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลและความเจริญรุ่งเรืองแก่จังหวัดค่ะทุกคนป้าบัวก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะท่านที่ ยังไม่เคยมาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านสามารถมาได้ตลอดปีเลยนะคะ มาแล้วก็ไปเที่ยวไปชมนะ ถ้าไม่มีเวลาก็เข้ามาในตัวเมืองนะก็จะมีสถานที่ให้ท่านได้ไปชมเยอะแยะนะคะวัดบูรพารามอยู่กลางเมืองเลยนะคะไปกราบหลวงพ่อพระชีนะคะซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวสุรินทร์เนาะแล้วก็ไปกราบสักการะศาลหลักเมืองนะคะไปขึ้นเจดีย์ มหาเจดีย์ศรีเมืองช้างซึ่งอยู่ที่วัดกลางนะคะขึ้นไปแล้วก็จะมองเห็นวิวของจังหวัดสุรินทร์ได้ ค่อนข้างกว้างนะคะทุกคนเนาะนอกจากนี้ใกล้ๆนี้ก็จะมีอะไรนะคะอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงเนาะก็ไปชมบรรยากาศ ของอ่างเก็บน้ำนะคะแล้วก็ไปที่วนอุทยานเขาสวายนะคะทุกคนเนาะก็ไป มีอะไรหลายอย่างให้ท่านชมนะคะแล้วก็ถ้าท่านมีเวลาก็อยากจะแนะนำไปศูนย์คชศึกษานะคะศูนย์คชศึกษาที่บ้านตากลางนะคะตำบลกระโพอำเภอท่าตูมก็ห่างจากตัวเมืองไปทางสายสุรินทร์101นะคะ ไม่ไกลค่ะประมาณสัก 30 กิโลเนาะ30 กิโลเมตรเนี่ยนะคะท่านลองไปดูนะคะแล้วท่านจะหลงรักเมืองสุรินทร์นะคะทุกคนเนาะสุรินทร์มีอะไรดีเยอะนะคะนอกจากนี้นะคะสินค้าที่ขึ้นชื่อของบ้านเรานะคะหนีไม่พ้นค่ะทุกคนข้าวหอมมะลิเนาะทุกคนอร่อยมากๆหอมจริงๆนะคะหุงขึ้นหม้อเนาะแล้วก็ จะมีเนี่ยค่ะผ้าไหมท่านอุดหนุนผ้าไหมจากสุรินทร์นะคะแล้วอย่าลืมได้ผ้าไหมแล้วเนาะก็อย่าลืม เครื่องเงินนะคะเครื่องเงินจากอำเภอขวาวสินรินทร์นะคะทุกคนสวยมากฝีมือปราณีตนะคะทุกคนนะคะก็อยากจะขอเรียนเชิญท่านนะมา เที่ยวเมืองสุรินทร์เนาะ ในมีหลายช่วงนะคะและที่สำคัญที่นี่นะคะเราเป็นเมืองช้างสุรินทร์เป็นจังหวัดที่มีช้างเลี้ยงเยอะที่สุดในประเทศไทยนะคะทุกคนเนาะท่านสามารถที่จะมาเที่ยวชมนะคะ หมู่บ้านช้างนะคะศูนย์คชศึกษา ที่บ้านตากลางนะคะตำบลกระโพเนาะแล้วนอกจากนี้ก็จะมีงานต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับช้างเยอะแยะนะคะไม่ว่าจะเป็นงานบวชนาคนะคะแห่นาคโดยใช้ช้างนะคะ งานแสดงของช้างนะคะงานตักบาตรบนหลังช้างนะคะท่านสามารถที่จะมาได้ตามช่วงระยะเวลาเลยนะคะทุกคนแล้วก็นี่ค่ะที่สำคัญก่อนงานสงกรานต์นะทุกวันที่ 11 เมษายนเนาะอย่าลืมนะคะท่านที่ ชอบการรำพื้นเมืองนะคะท่านสามารถที่จะมาชมการรำบวงสรวงสืบศรัทธาพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางได้นะคะที่บริเวณอนุสาวรีย์ของพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางบริเวณนี้เลยนะคะทุกคนเนาะค่ะ นอกจากนี้นะคะ ป้าบัวลืมบอกไปนะคะซึ่ง กินเนสบุ๊กได้มาบันทึกไว้แล้วนะคะว่าที่นี่ที่เมืองสุรินทร์นี้นะคะมีการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนช้างเป็นโต๊ะจีนช้างซึ่งใหญ่ที่สุดในโลกมีช้างเข้ามาร่วมงานมากที่สุดในโลกมีอาหารช้าง เยอะที่สุดในโลกนะคะกินเนสบุ๊กมาบันทึกไว้แล้วนะคะทุกคนเนาะค่ะ ถ้าท่านอยากจะชมนะคะ ว่าเอ๊ะโต๊ะจีนช้างเป็นอย่างไรนะคะอยากจะมาชมด้วยตาของท่านเองก็อย่าลืมเนาะ ในช่วงของก่อนการจัดงานแสดงช้างนะคะประจำปีซึ่งจะเป็น เสาร์อาทิตย์ที่3ของเดือนพฤศจิกายนของทุกปีนะคะจะมีงานช้างการจัดงานช้างก่อนการจัดงานช้างเขาก็จะมีประเพณีการต้อนรับช้างเข้าเมืองนะคะซึ่งการต้อนรับช้างเข้าเมืองนี่แหละค่ะเขาก็จะจัดเลี้ยงอาหารช้างบริเวณนี้แหละค่ะ บริเวณของอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีเรื่อยไปตามถนน ข้างๆสวนรักนะคะยาวเป็น หลายร้อยเมตรเลยนะคะไปจนถึงหอประชุมอบจ.เลยนะคะตั้งโต๊ะ วางผลหมากรากไม้อาหารของช้างนะคะท่านมาชมได้เลยนะคะขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวสำหรับคืนนี้นะคะป้าบัวก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณ ทุกท่านเนาะตอนนี้6ท่าน3ไลค์นะคะป้าบัวขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับคืนนี้ป้าบัวก็ ทดลองไลฟ์ในแนวนอนนะคะทุกคน อีหลาเป็นแนวใดเนี่ยอันแนวนอนกับแนวตั้งเนาะ <laughs> มันเป็นแนวใด แต่แม่ว่าแนวนอนเนี่ยมันเห็นเยอะดีนะมันเห็นมุมกว้างเนาะ แนวตั้งมันจะเห็นมุมแคบแต่ถ้าเป็นแนวตั้งเนี่ยคนก็จะเข้ามาเยอะหน่อยอะไรประมาณเนี้ยเนาะแต่ถ้าเป็นแนวนอนเนี่ย คนจะไม่ค่อยเข้ามาดูเนาะ ที่ป้าบัวสังเกตดูนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราทำเอาไว้เป็นอะไรอะ เป็นข้อมูลเนาะเป็น เรื่องราวประดับช่องของเราไว้เนาะเวลาที่เรา อยากจะมาชมย้อนหลังเราก็สามารถมาเปิดชมได้นะคะทุกคนเนาะ เห็นเต็มจอเนาะดีนะป้าบัวว่าอย่างเงี้ยเห็นเต็มจอดีนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวป้าบัวขออนุญาตลงไลฟ์สำหรับคืนนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนขอบคุณมากๆเนาะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะคะมีความสุขทุกคนนะคะป้าบัวก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ